สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมกลับมาพบกันนะครับวันนี้เป็นเย็นวันเสาร์นะครับพอดีลูกค้าเข้าร้านหลายท่านนะครับผมก็เลยเพิ่งมีเวลามาว่างไลฟ์ช่วงเย็น นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Audi นะครับตระกูล TT นะครับเป็นขอบ 18 นะครับล้อตัวนี้ความกว้างนี่เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังว่าสเปคอะไรยังไงและทำไมมันถึงต้องกว้าง นะครับตัวนี้เป็นล้อ Audi นะครับเป็น Audi รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับสังเกตได้จากฝานะครับโลโก้4ห่วง นะครับ4ห่วงเลย Audi ล้อตัวนี้เป็นล้อเรียกได้ว่าเป็นล้อรุ่นท็อปเลยนะครับเป็นขอบ 18 นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยางมิชลินนะครับสเปค235 458นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้ นะครับพอดีมีลูกค้าถามมาเยอะก็เลยมาไลฟ์ให้ดูดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับล้อแท้ นะครับรถยุโรปนะครับ Audi นะครับผลิตที่ประเทศเยอรมนี นะครับขอบ18กว้าง9นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ขอบ18กว้าง9นิ้วเลยเห็นไหมครับอยากได้ล้อหน้ากว้างใส่รถเบนซ์ได้ นะครับผมตัวนี้นะครับกว้าง9นิ้วเลยออฟเซ็ตอยู่ที่52นะครับ แล้วก็มีโลโก้4ห่วงนะครับผม Audi นะครับผม นะครับก็คือเรียกได้ว่าของแท้แน่นอน 100% นะครับ ตัวนี้นะครับใส่รถ Audi ที่เรียกได้ว่าโฉมหลังๆนะครับ5รูมาตรฐานของ Audi ได้แทบทุกคัน นะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยชุดนี้ผมขายอยู่รัดยางตัวนี้อยู่ประมาณ 30,000 บาทบวกลบนะครับเท่านั้นนะครับมากับรถคันละหลายล้าน นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้เนี่ยกว้าง9เพราะว่า Audi เนี่ยเป็นรถแนวสปอร์ตนะครับเครื่องเขาแรงนะครับก็ต้อง เน้นเกาะถนนนะครับผมแล้วก็ออกตัวดีเกาะถนน นะครับผมก็คือทั้งชุดใส่ได้ใช้งานได้เลยนะครับรถที่มีกำลังเครื่องเยอะๆเนี่ยนะครับผมถ้าล้อเล็กไปเวลาออกตัวเนี่ยล้อมันจะฟรี นะครับก็คือมันเกาะถนนได้ไม่เต็มที่นะครับถ้าเครื่องกำลังเครื่องไม่แรงแต่เราใส่ล้อใหญ่ไปมันเกาะถนนเต็มที่เลยแต่แรงเครื่องมันก็ต้องใช้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาออกแบบรถมาเขาจะต้องคำนวณมาหมดแล้วความกว้างล้อเท่านี้ถึงจะดีคุณไปดูพวกล้อหลังของพวก Lamborghini Ferrari ได้เลยล้อหลังเขากว้างเลยนะครับเพราะว่าเครื่องเขาอยู่ข้างหลัง นะครับส่งกำลังจากเครื่องลงล้อนี่โดยตรงนะครับเวลาออกตัวนี่พุ่งเลย นะครับผมและล้อมันไม่ฟรีด้วยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับคือมันเกาะถนนเต็มที่เลย นะครับก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรามีล้อมานำเสนอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ